เชื่อในสุดก็ได้สักที ไอ้น้อง ใช้หมวกฟางหนึ่งอัน กล้วยธรรมดา เอ้ยไม่ใช่กล้วยธรรมดาสิ ไม่ใช่กล้วยธรรมดา กล้วยแสง กล้วยเน่า ครบแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ หมวกฟาง อ๋อ ต้องกล้วยธรรมดาด้วยเหรอ กล้วยธรรมดา เยี่ยม โอ้ โคตรเจ๋ง โย่ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ อยู่กันใน Rock Fruit นะครับผม ที่ทำช้าไม่ใช่อะไรครับ หาของไม่ได้ครับ แม่งเกลือเกิน <laughs> คือจริงเนี่ยผมก็ควรที่จะไม่อัดคลิปกันหรอกนะในชาตินี้นะ ตอนนี้คือหน้าตอนแรกคือว่าจะรอในอัปเดตหน้าเลย แต่ว่ามีเพื่อนในเกมมาทักมาแบบพี่ครับ ผมมีของแบบเต็มตัวเลยนะ แบบไม่เหลือจัดเลย คืออยากจะแบบให้พี่เนี่ยแบบพี่ขายของอะไรเปล่าอะไรเงี้ยนะ ผมเลยไปขอมาแล้วคือหมวกฟางนะก็ตามต้นคลิปก็น่าจะเห็นประมาณ20กว่าก็ไม่รู้ว่าเขาขอมาไหนเหมือนกันก็ว่าจะใช้ทำมันเถอะนะครับแต่โคตรเยอะเลยนะ สิ่งที่เราต้องเตรียมไปนะครับผมตังนะ ประมาณเดี๋ยวมาดูนะว่าเท่าไหร่ลืมแล้ว ที่ลืมแล้วก็เราเนี่ย เพิ่งทำเมื่อกี้ยังลืมแล้วใช่ไหม <laughs> เฮ้ยไม่ดูความจำสั้นน้องแต่นั่นยาวมันถึงแขนนะ400 ล้านนะครับ ที่ต้องการก็คือ หมวกฟาง กล้วย มันจะมีกล้วย2แบบนะครับนั่นอันนี้เป็นกล้วยธรรมดา อันนี้เป็นกล้วยเน่าแล้วก็มีกล้วยแบบชายนี่นะ ก็3อย่างนะมีกล้วย3อันแล้วก็หมวกฟาง4อย่างนะครับ แล้วก็ตังด้วยนะ400 ล้านนะก็5อย่างนะตามนี้นะครับ กล้วยเนี่ยนะครับผมสามารถหาจากเกาะได้เลยนะทั้ง3อันเลยซึ่งเนี่ย อันนี้เป็นกล้วยธรรมดาก็เรามาหาได้นะครับ เนี่ยเป็นกล้วยธรรมดานะครับผม อันนี้เป็นกล้วย กล้วยแบบกล้วยเน่านะนี่กล้วยเน่าก็อยู่ตรงนี้นะครับโอ้วัด ไม่ตายได้ไงวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวบ๊อบ แล้วบ๊อบมาไงเนี่ยน้อง อันนี้ก็เป็นกล้วยระดับชายนี่นะก็มาหาตีบอสได้จากตรงนี้ก็หลังจากที่เราเนี่ยของครบแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่หายากสุดในเกมตอนนี้เลยนะครับผมก็คือหมวกฟางนะครับผมหมวกฟางก็คืออันนี้ครับนี่ คือใครที่ไปดูช่องเจ้าของเกมก็น่ารู้แล้วว่าเนี่ยมัน drop ยังไงแต่ว่าเผื่อใครที่ว่าดู ช่องผมอย่างเดียวเลยนะหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เผื่ออาจจะมีก็ได้บางส่วนนะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมีคนดูช่องผมไปช่องเดียวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่นังว่าถ้าผมทำคลิปช้าก็ไปดูช่องเดฟดีกว่านะผมก็ทำแบบนั่นนะผมก็เป็นเพื่อนปกตินะไม่มีอะไรหรอกนะครับ วิธีการหาหมวกฟางนะครับผมก็ควรสังเกตต้นไม้อย่างนี้นะเห็นไหมสีๆอย่างเงี้ย ทุกๆ5นาทีเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดอย่างว่าทุกๆ5นาทีนะมันก็จะมีโอกาสสุ่มเกิดพร้อมกับผลปีศาจนะครับผมเดี๋ยวครบ5นาทีลองหาดูแล้วกันว่าจะได้ผลหรือได้หมวกนะครับ <laughs> จะได้ผลเรื่องหมวกไปเรามาดูกันนะอีกประมาณ30วินะครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยว เออว่ะเดี๋ยวฟาร์มกล้วยด้วยดีกว่านะทำเดวิดระหว่างรอนะครับผม เอ้ยเดี๋ยวอะไรลืมไงนี่ ลืมรีวิวดาบได้ไงวะเนี่ยระหว่างรอก็ไปมารีวิวดาบรอแล้วกันนะอันนี้ stat นะครับตันแล้วนะครับผมตีธรรมดานะครับ นี่ประมาณนี้เอฟเฟกต์ อ่ะ skill Z เป็นการปาดขึ้นไปข้างหน้าเอ้ยก็ได้มาแล้วโคตรไว <laughs> อ่ะไป skill X สับลงพื้นนะครับเฮ้ยแรงจัด skill C กระทืบพื้นนะครับผมอ๋ออะไรวะนะเดี๋ยวมาไงข้างหลัง เฮ้ย เดี๋ยวนะก็อย่างนี้อ่ะ อ๋อแล้วไง เฮ้ยถึงเหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เชี่ย ไม่ใช่แล้วอ๋อไปถึงโอเคตอนเดี๋ยว ถ้าตรงนี้ถึงด้วยปะ เอาแล้วไงหาอะไรเล่นแล้วกู <laughs> โอเคก็ไม่ได้ไกลอย่างที่คิดนะครับช่างมันเถอะ ต่อไป skill C เดี๋ยวนะ C ทำไมวะ C คืออะไรวะลืมแล้ว skill C อ๋อทุกพื้นก็น่าจะเหลือแค่ V ใช่ไหมอ่ะ skill V นะครับ skill V ว้าว นี่เป็นไฮคีราชันไอ้น้อง โอเคมีทั้งหมด4 skill ประมาณนี้อ่ะครบ5ทีแล้วเราลองหาดูแล้วกันว่าเราจะเจอผลหรือหมวกฟางนะครับผม โอ้ the shit man what the hell ไม่มี ได้ยังไงวะ ฮะ เดี๋ยวนะ กูไม่ใช่ละ เดี๋ยวกูไม่ใช่ละ อันนี้เริ่มแปลกๆแล้วอะไรคือไม่เจอ มันต้องเป็นผลสปรินแน่นอนผมว่าแต่แค่มันเล็กมากๆนะครับเลยเรามองไม่เห็นนะ ผมผ่าน ตรงนี้ปะ อ้าว ก็ตอนแรกไม่มีได้ไงวะ เดี๋ยวนะกูกอคลิปดูแป๊บนึง เฮ้ยช่างมันเถอะนะเอาหรือว่าร้อยผมสับไปแล้วคือผลน้ำแข็งนะครับผมประมาณนี้อ่ะ ถ้าโดนดีก็น่าดอกมันบกฟางนะครับผมตามนั้นนะครับผม <laughs> อ่ะ ไหนลองมาทำเดวิดกันซิเดวิดเท่าที่ดูใช้อันนี้นะครับ อันนี้ผมคงไม่อธิบายแล้วมาเดวิดเพราะว่าทุกคนก็จะมีกันอยู่แล้วแต่ผมไม่มีนะทำช้านะเพิ่งได้ของมาด้วยนะ ประมาณนี้ น่าจะครบนะครับ3อย่างเนาะ3อย่าง ครบเปล่าอ่ะไม่รู้ลองกดดู อ้าวเอาคุณลืมกล้วย <laughs> คุณลืมกล้วย นี่เชี่ย ไหนมาลองเดวิดบ้างดิ skill Z skill X เอ๊ะอ๋อต้องหัน โอเคโอเคเข้าใจละ skill C what กระทะ skill V เฮ้ย <laughs> อันเดียวเอ้ยเดี๋ยวนะ combo ได้ไหม เฮ้ย เอาเฮ้ยเอาได้เหรอ อ้าวเป็นเรื่องแล้วไงอะไรเงี้ย เฮ้ย เฮียคอมโบดับได้เลยเหรอ ก็ว่าเฮ้ยเฮียมึง ก็ว่าทำไมเขาบอกว่าเออเดวิดมันโกงโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ละกันทุกคนใครที่อยากทำนะครับก็บอกแล้วนะตามนั้นนะครับผม2อย่างเลยนะครับผม แต่เบคมินเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าละกันนะครับผมหากระทาผมไม่มีกระทานะ <laughs> ลืมไปว่าจะกระทาด้วยนะครับอะไรบายทุกคน ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับ ทุกคนน้องรัก